เอาเรียนเร็วเลยพี่น้อง บ่ใจเลยขางหนึ่งอะนะเอาดิ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนผ่านไปย่างเฮ็ดย่างนั่นนะ
ออกกำลังกาย
ร่างกายพี่น้องเล่นเล่นเล่นพี่น้อง ถ้าพ่อในเปียง
ออกกำลังกายตอนแรง ตอนแรงออกกำลังกาย
ม่วงจะบ่มีบ่แม่
เก็บเร็ว
เก็บแล้วบ่
มาวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วฮะ
ไปเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว ออกกำลังกาย
เฮ้ ย ยังยัง เฮ้ย เฮ้ย เอาคือว่าเรียนมาดิ อย่าน้ำกลเมียแล้วแล้ว พี่น้อง
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย ยัง
มาแล้วลูกละ
ตอนนี้มันก็มืดเลยพี่น้องแต่กล้องมันยังอยากสว่างให้ซื่อๆ ยังมาแรงพากันเรียนออกกำลังกายพี่น้องเลย ฝนมาแล้วหญ้าก็เขียวงามเนาะวันนี้เนาะ
ฝนตกลงมาตกลงมาตกลงมา
ไอ้หน้าเฮาหง
ให้หน้าเฮาหงหน้าเฮาหงหน้าเฮาหง
ยังยัง
ต้องเอาเสียง
สมขี้แล้วนั่น แต่กระโปรงมันก็ขี้พี่น้องเฮ้ย ยัง
ออกลูกข้างหลัง กระแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนค่ะ อยู่ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ แม่เป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย แม่แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง
พี่น้องสู้ไหลได้เรียนนะระวังเก่งขี้เก่งขี้
อันนี้แม่ดึงกางเกงขึ้นให้ มันงานสิลูก มันงานบอกอ้าว โอ้แมงจีน นูนแมงจีนูนเอาวิ่งวิ่งวิ่งแข่งกันแล้วแล้ว
วิ่ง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 
โอ้ใครจะชนะใครจะชนะนี่
ใครจะชนะแล้วเลย
อ้าวโอ้น้องมะนาวกับแม่วิ่งแข่งกัน
เพื่อน
เอาเอาเอาวิ่งแข่งกัน มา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 
เอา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 พ่อกะเรียนน้ำ
เออเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เอา เอา โอ้โห โอ้โห
เอาเอาเอา
โอ้โห ฝนตกลงมาตกลงมาทำไงทำฝนตกทำไง ฮะ
ทำไงทำไง
อือ เออไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ
ไปนานาไปนานา เร็วเร็วเร็ว
แม่ไปแล้วนะ อ่า ไปเร็วๆวิ่งไง
เอาแม่
โอ้ยวิ่งฉันนี่ก็ใจจะขาด
อันบันไดนะแม่เพิ่นก็เพิ่งมาจากตลาดเนาะแม่เนาะเลยเพิ่นเอาไว้หันก่อน ออกกำลังกายแล้วจังกี่ผ่านขึ้นบ้านพี่น้อง
เฮ้ยยังไม่ได้เข้าคนเทือนเลย
ให้เขาเนียน
จึมจึม
มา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 
ออกกำลังกาย ผ่อนคลาย
สวัสดีลุงป้ากันหรือยัง
สวัสดีค่ะ ผ่อนคลายลูก
เอาเลียนอีกแล้วลงไปพุ่นแล้วพอกับขี้เลียนเลียนกันเลย
เล่นไปเล่นมากกับเมื่อยคือกันเลยเนาะ
<laughs> มานะ
ออกกำลังกาย เผาผลาญไขมัน
เดี๋ยวแล้ว เอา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 พี่น้องเอา เอาเอาเอา
อย่าวิ่งไวไรโอ๊ยวิ่งไวให้เงิน
แซงเมียเลย
แซงเลย
อย่าลบเด้อ
เบิ้งนะพ่อมากู้เขานั่น
อืม
เราไม่ได้เอากุญแจมาเราไปพาลงไปชมไหนา
บน ทางมันกับภูเขาพี่น้อง แต่ว่ามันยังมืด
แม่ไม่ได้เอากุญแจมาเปิดหน้าบ้าน
อันนี้เฮียนลุงก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ หลายเปอร์เซ็นต์มาเด้ นะ ยังตลาดต่างที่เนี่ย
อืมแล้วแต่ใส่กระจกกันแล้วแล้วข้างในเราแล้วเบิดแล้ว
กำลังเฮ็ดไปเนาะ บ้านเซาเก่าเฮาพี่น้อง
โอ้ยสวยข้างในกว้าง
อืม เจ๊เอ
ยังรู้เลยพี่น้องออกไปข้างในตีฝ้าลุมข้างใน
๋ อืม อี อี
ออกกำลังกาย
กำลังกาย เอาเอาเอา เอา เอา เจ๋งแรกที่รีพี่น้อง เนี่ย
เอากางเกงขึ้นกันกางเกงงานเลยนี่
เก่งงานวะ
ลุกขึ้นก่อนค่ะลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนให้แม่เอากางเกงขึ้นให้
เอ้า เฮ้ย
สวัสดีจ้า สวัสดีป้าลุงกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า ทำไงสวัสดีจ้าทำไง สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีคุณแม่ก่อนนะ
เงาเลือด มาใส่มาใส่
ใส่เท้าก่อนนะ
มาใส่ก่อนเนอะ โอ้พี่น้อง ตากล้องกับเมียนะเมียเนาะ
เมื่อยอยู่ได้
เมียบอกคุณแม่
เมื่อยออกกำลังกายเนี่ยพี่น้องอ้วนนึง
แม่น
ตอนนี้แม่จะไปซื้อรองเท้าผ้าใบ มาวิ่งเนาะ
อืม เออเมียน
ยามมาแรง ยามมือเช้ายามมาแรงเราวิ่ง มื้อละห้ารอบก็พอเอาอย่าไปเหยียบน้ำลูกเจ็บนะฮะ คนฮุกจักจะได้ให้อยากเห็ดใส่ให้เขาห่าม
เออ เมียน
เออ
นี่นี่
ทำท่าเอาตีนไปเหยียบน้ำ
นี่ นี่น้ำมันนี่พี่น้อง
อืมน้ำยายุบ
เออ ใช่
มานี่มา แม่เหนื่อยแม่จะน้ำลายกอกเลยลูก มาเร็วๆ
มาใส่รองเท้าก่อน
ใส่เท้าก่อนใส่เท้าก่อน
เมื่องันไอ้ายมันก็อยากเข้ามาเนี่ย
ไม่ได้เข้ามาหรอกเข้ามาแล้วมาลื้อขยะฉัน
อืม <laughs>
เออฉันขี้เกียจเก็บ โอ้แมงเม่ามาแล้วพ่อ
ใส่ เริ่มแล้วบ่
เออ
จะเปิดไฟเดี๋ยวพ่อสิเอาไปขี้หัวเลยเนาะหลอดนั่นเนาะ
แมน
มาใส่ขี้หัวไปเลย
บ่ไหวยามมือเช้ามาต้องมาเปิดน้ำล่างปีกแมงเมา
แม่น เมื่อเช้านี่มันให้เบ้าเพชรประทันเบ้าอีกให้พี่น้องฟังเนี่ยถ่ายคลิปได้ดิบดีทำความสะอาดซอยกันซ้ำแม่ลูก
เออ แมงเมาเต็มเพื่อนดูดึงสายยางมาล่างเพื่อนคัดเพื่อนมาสั่นมือเช้านี่
แม่น อืม
เพราะว่า ลบถิ่มเบิดไปยังไงนี่
<laughs>
แต่สิเฮ็ดให้ยังเฮ็ดคลิปแล้วลบถิ่ม
ลบผิดคลิปเนาะ เมื่อพี่น้อง แม่เพิ่นก็ว่า ไปไปพ่อเฮาเอาลูกมาพาลูกมาหาเรียนออกกำลังกายเออเดี๋ยวพ่อไปเอากล้องก้อนไทยลุงป้าเบิ่งน้ำมันดอก
กาบเป็ดอาบน้ำในคลอง โอ้ยหอมให้ขึ้นมา เอาลุกขึ้นก่อนสิลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน มาลุกขึ้นก่อน
วันนี้อันที่เหลือมันก็พ่อกระเทินว่าเพชรก็เลยบ่เอาลง เดี๋ยวเฮาทายเฮาเป็นให้ตัดต่อเนาะ มันมาเหลืออยู่หานาทีแบบนี้มันก็บ่ปฏิติดประต่อกันพี่น้องเอาเพชรก็เลยเอาถิ่มเลย
ไม่ยอมใส่เลย
ว่าเอ็นว่าเต็มที่เฮาทายไว้อยู่นะ อ่ะ เมื่อย คลิปนี้ก็เรียนออกกำลังกาย สามพ่อแม่ลูกเนาะแม่เนาะ
ผมมียังไร
อืมบักม่วงสุกเก็บแล้วติม่วงสุก
เจ็บแล้ว
เอาเดี๋ยวไอซีแลนด์เล่นกับลูกอีกจักนาทีกัน อืม
แม่เลิกเหงื่อเขาออกแล้ว
เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อไปอีกแล้วพี่น้อง มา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  มานี่ มืดแล้วเห็นป่ะนี่ มืดแล้วเห็นป่ะ มาแล้วนะ เอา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  เอาเรียนเร็วเลยพี่น้อง บ่ใส่เลยข้างหนึ่งอะนะเอาดิ เอาเอา เอาเอาเอา สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม